สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง fahsia Channel นะคะ ช่องนี้น่ะจะเป็นการรวบรวมคลิปวิดีโอต่างๆ แล้วก็ สิ่งต่างๆ ทั้ง DIY หรือละครตุ๊กตาต่างๆ มารวมกันนะคะ แล้ววันนี้ฟ้าใสได้ไปเจอเกมเกมหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับว่า สิ่งที่คนสร้างเกมเขาเขียนไว้นะคะ เขาพูดกันนักว่าเพื่อนสมัยเด็กช้ำรักเสมอ เขาว่ากันว่าเพื่อนสมัยเด็กช้ำรักเสมอ คุณจะทำลายคำสาปนี้ได้ไหม และคุณจะรู้ว่าการจะข้ามเส้นเล็กๆ ระหว่างคำว่าเพื่อนกับคนรักมันไม่ง่าย งั้นเราลองมาเล่นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็ส่วนตัวเคยลองเล่นไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง เพราะเวลามาแคสเกมอีกทีก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไร หากพูดตะกุกตะกักหรือพูดผิดก็ต้องขออภัยมาด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นการอัดคลิปวิดีโอคลิปแรก แล้วก็วันนี้ก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกัน เกมนี้นะคะจะออกเป็นแนวเหมือนว่าเด็กผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะ ที่อยู่หน้าเกมจะแอบชอบเพื่อนสมัยเด็กของเธอหรือเปล่า หรือเพื่อนสมัยเด็กของเธอแอบชอบเธอกันแน่ก็ต้องมาดูกันค่ะ เริ่มเล่นไปเลย เป็นอีกเรื่องที่ทำเป็นเกมทางเลือกมาก่อนค่ะ เพราะเคยได้ยินมาว่าเพื่อนสมัยเด็กช้ำรักเสมอ เลยเอามาสร้างเกมดู เพื่อนสมัยเด็ก ไม่ว่าจะเป็นนิยาย มังงะ อนิเมะ เกม บทที่เพื่อนสมัยเด็กได้รับ มักไม่ใช่คนที่พระเอกเลือก มักไม่ใช่นางเอก สุดท้ายก็ต้องจบลง โดยที่เป็นได้แค่คนที่เฝ้ามอง เฝ้ามองและคอยอวยพรให้พระเอกกับนางเอกที่ไม่ใช่ตน แต่ถึงกระนั้นไม่คิดว่ามันงดงามหรือ เอาละค่ะ ดูต่อไปเลย สำหรับฉันแล้วเพื่อนสมัยเด็กน่ะนะ สายแล้วสายแล้วสายแล้ว ทำไงดี เมื่อคืนเราดึกไปหน่อย อ้าย อะ อ้าว ยางมัดผม คุณที่ผุนผันเข้ามาในห้อง คุณที่ผุนผันเข้ามาในห้องครัว ตะครุบยางมัดผมที่กระเด็นไปก่อน คว้าขนมปังปิ้งเข้าปากด้วยความเร็วแสง แสดงว่านี่ต้องเร็วมากแน่ๆเลย ด้วยความเร็วแสงเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หนูไปโรงเรียนนะคะ พูดจบคุณก็พุ่งออกจากบ้านไปทันที ไปดีมาดีนะจ๊ะ ว่าแต่เมื่อคืนลูกมัวแต่ทำอะไรเหรอแม่ พ่อว่าพ่อได้ยินเสียงกุกกักกุกกักในครัว แหม ทำข้าวกล่องไปเผื่อยูคิคุงไงคะคุณ อะไรกัน ถ้าอย่างนั้นบอกให้แม่เตรียมตอนเช้าไม่ไวกว่าเหรอ ให้ตายเถิด คุณเนี่ยนะ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่เข้าใจวัยรุ่นเอาซะเลย เฮ้ย ต้องรีบไปให้ทันเข้าแถวไม่งั้นแย่ เวลาตอนนี้ยังโอเคอยู่ ถ้าวิ่งสปีดไม่ตก แล้วก็ทันแน่ ให้ตายสิ ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเปิดตัวโหลๆอย่างการพูดว่าสายแล้วสายแล้ว แล้วคาบขนมปังวิ่งไปโรงเรียนหรอกนะ แต่สถานที่มันพาไปนะสิ คุณงับขนมปังรวดเดียวหมด วิ่งไปพลางเหลือบมองนาฬิกาข้อมือเป็นระยะ ด้วยความที่ไม่ทันระวังจึงชนเข้ากับคนคนหนึ่งเข้า หันกลับไปขอโทษขอโพยยกใหญ่ดีกว่า เพราะเป็นมารยาท ขอโทษนะคะ ฉันไม่ระวังเอง ขอโทษจริงๆค่ะ คุณโคขอโทษปลกปลก เมื่อเงยหน้าขึ้น จึงพบว่าคุณไปชนนักเลงท่าทางน่ากลัวเข้า ขอโทษแล้วมันหายหรือไง ชายร่างใหญ่ตะคอกแต่ดวงตาเขากลับพราวระยับ แถมเริ่มเอามือมายุกยิกกับคุณด้วย ปล่อยนะคะ คุณตัดเลือกอะไรดีคะเนี่ย ระหว่างคุณตัดสินใจฟาดกระเป๋าใส่หน้าผู้ชายคนนั้นกับคุณเบี่ยงตัวหลบอย่างฉิวเฉียดก่อนรีบวิ่ง อันนี้เนื่องจากเราเคยเล่นมาแล้ว แล้วก็ตัดสินใจเลือกอันนี้ค่ะ กระเป๋าของคุณฟาดเข้าที่หน้าของชายคนนั้นอย่างจัง คุณเผลอแสดงสีหน้าดีใจออกมาแวบหนึ่ง ก่อนต้องหน้าซีดเมื่อเห็นว่าไปยั่วโมโหเข้าซะแล้ว นางนี่จะมากไปแล้วนะโว้ย คุณหลับตาปี๋โดยสัญชาตญาณ วุด เสียงตัดอากาศทำเอาคุณเผลอคิดไปว่าตายแน่ ตายแน่ ไม่รอดแน่ๆ ยังไงก็ตายแน่ๆ คุณจึงยังคงหลับตาแน่น ลืมตาขึ้นช้าๆ ตามบทแล้วเราต้องลืมตาขึ้นช้าๆ ทันใดนั้นแขนของคุณก็ถูกมือหนึ่งฉุดให้วิ่งตาม ยูคิคุง เจ้าของมือนั้นคือ มาโมรุ ยูคิ เพื่อนสมัยเด็กของคุณนั่นเอง ตะกี้ขอบใจที่ช่วยไว้นะ คุณไปโรงเรียนพร้อมกับยูคิ ให้ตายเถอะ เธอเนี่ยนะ ซุ่มซ่ามชะมัด ถ้าฉันไปช่วยไม่ทันป่านนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ยูคิคุงพูดแกมดุ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ก็มัน คุณเกินปัญญาที่จะตอบจึงซึมลง แต่นายก็มาช่วยไว้จนได้เหมือนทุกทีนี่นา ตามบทเราต้องตอบข้อนี้ค่ะ <sighs> แล้วเถอะ เอ้ย ขอโทษค่ะ เอาเถอะ เธอปลอดภัยก็ดีแล้วน่ะนะ โอ้ยเหมือนเติบสมองเริ่มไม่กลับมาอีกแล้ว ยูคิวางมือลงบนหัวของคุณอย่างแผ่วเบาและระบายยิ้มโล่งใจออกมา อืม ขอบใจอีกทีนะ คุณยิ้มตอบก่อนนึกขึ้นมาได้ จะว่าไป สายแล้ว คุณกับยูคิเรียนที่ห้องเดียวกันมาตั้งแต่ประถม ตอนพักเที่ยงคุณเดินไปหาเขาที่โต๊ะ อ้าว ฉันทำข้าวกล่องมาเผื่อ คุณส่งกล่องข้าวที่คุณทำมาให้ยูคิ ก่อนแทบกรี๊ดเมื่อเห็นว่าข้าวกล่องเละจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม ต้องเป็นตอนเอากระเป๋าฟาดแน่ๆเลย สุดท้ายแล้วคุณกับยูคิก็ต้องมาหาซื้ออย่างอื่นทานที่โรงอาหาร คุณป้าไม่อยู่แบบนี้ไม่มีคนทำอาหารให้ใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นก็เลยอุตส่าห์ทำข้าวกล่องมาเผื่อ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้ คุณพูดแต่เลี่ยงที่จะบอกว่า เพราะทำข้าวกล่องนี้จนดึกถึงได้ตื่นสาย งั้นเอางี้ มื้อนี้ฉันเลี้ยงยูคิคุงเอง ไม่ต้องหรอกน่า ยูคิโบกมือ เถอะน่า ก็ฉันอยากเลี้ยงนี่ คุณยืนยัน ยูคิจึงต้องยอมให้คุณเลี้ยงโดยบอกว่าแค่ขนมปังก็พอ ว่าแต่จะเลือกขนมปังแบบไหนให้ดีนะ งั้นเราเลือกเป็นอันนี้ค่ะ เพราะเราเคยเล่นไปแล้ว ก็คือตามบทของเราที่เราเล่นไปแล้วเลือกอันนี้ แซนด์วิชโฮลวีต ยูคิรับแซนด์วิชไปจากคุณก่อนแกะห่อออก อ่ะฮะ ก็นายเป็นนักบาสโรงเรียน แถมยังใกล้จะถึงแมตช์สำคัญแล้วด้วย ช่วงนี้ก็ต้องฟิตเรื่องสุขภาพไว้หน่อยสิ หืม ฮั่นแน่ เป็นห่วงฉันละสิ ยูคิยิ้มทะเล้น แหงสิก็นายกับฉันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่นา เป็นแค่เพื่อนสินะ ยูคิพึมพำบางอย่าง หืม อะไรนะ อย่าบอกนะว่ากินแล้วปวดท้องน่ะ อะ เปล่า ไม่ใช่หรอก ไม่มีอะไร ยูคิหันมายิ้มให้คุณ แต่ดูซึมลงเล็กน้อย งั้นเหรอ คุณพูดเพียงเท่านั้นก่อนกัดเมลอนปังของตัวเอง โดยไม่ติดใจกับคำพูดของยูคิเท่าไหร่นัก เย็นวันนี้เป็นเวรทำความสะอาดของคุณ เพื่อนสาวอีกสามคน ส่วนท็อปปิกแก้เบื่อของคุณ พวกเธอก็ไม่พ้นเมาท์เรื่องรักๆใคร่ๆตามปกติ ซึ่งคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย ฉันไม่สนใจ ฉันไม่แคร์สื่อ ฉันปล่อยไป ฉันไม่ยุ่ง ถ้าทำความสะอาด ฉันก็แค่ทำตามความสะอาด ทำตามหน้าที่ของฉัน ทันใดนั้น มิยุกิ เด็กสาวคนหนึ่งก็หันมา คุณก่อนเปิดประเด็น หันมาคุยก่อนเปิดประเด็น นี่ กะว่าจะถามมาสักพักแล้ว แต่ไม่มีโอกาสสักที เห็นเธอไปไหนมาไหนกับยูคิคุงตลอดเลย คบกันอยู่เหรอ เล่นเอาแทบสำลักน้ำลาย คุณส่ายหัวดิก ไม่ใช่ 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 เพื่อนอีกสองคนเองก็จ้องมาที่คุณเป็นตาเดียว อ้าว เหรอ มิยุกิดูจะผิดหวังเล็กน้อย ถ้างั้น เธอคิดยังไงกับยูกิคุงเหรอ เพื่อน หรือมากกว่านั้น เอ หรือมากกว่าเพื่อนกันล่ะจ๊ะ คิดยังไง คุณรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ตั้งแต่เกิดมาคุณไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่าคิดยังไงกับยูคิ เอาน่า พวกเราไม่บอกใครหรอกน่า เพื่อนๆทั้งสามคะยั้นคะยอด้วยดวงตาพาวระยับ ถ้าไม่ตอบพวกเธอคงไม่เลิกราแน่ๆ ตามที่เราเคยเล่นแล้วก็เลือกไปแล้วเราเลือกว่า เลือกอันนี้ค่ะ มีตะกุกตะกักนิดหน่อย ก็ต้องคิดแบบเพื่อนอยู่แล้วสิ ไม่มีทางมากกว่านั้นหรอก คุณหัวเราะแหะๆ คิดว่าคำตอบนี้คงเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วที่จะทำให้ทั้งสามเลิกเซ้าซี้สักที เกร็ง ทันใดนั้นคุณก็ได้ยินเสียงดังมาจากหน้าประตู ที่ตรงนั้นมีไม้ม็อบที่ควรจะพิงฝาผนังตกอยู่แทบเท้าของคนคนหนึ่ง และคนนั้นคือ เด็กสาวที่ดูเด็กกว่าคุณ เธอคือ มิยุกิเองก็ดูแปลกใจกับผู้มาใหม่ไม่น้อย แต่เด็กคนนั้นไม่รอให้มิยุกิพูดจบวิ่งตรงมาที่คุณทันที จริงเหรอคะ รุ่นพี่ไม่ได้เป็นอะไรกับรุ่นพี่มาโมรุจริงๆเหรอ จริงๆเหรอคะ เอ๊ะ ยูคิคุงน่ะเหรอ รุ่นพี่ไม่ได้คิดอะไรกับรุ่นพี่มาโมริจริงๆใช่ไหมคะ อืม คุณตอบไปด้วยอารามตกใจ เดี๋ยวสิ ทำไมถึงมาแอบ หนูชื่อมิจิรุค่ะ แล้วก็ชอบรุ่นพี่มาโมรุมากๆๆๆๆๆๆมากที่สุดเลยค่ะ แต่คิดว่ารุ่นพี่คนนี้กับรุ่นพี่มาโมรุเป็นแฟนกัน มิจิรุที่พูดชัดถ้อยชัดคำชี้มาทางคุณ ฉันกับมิคุงเนี่ยนะ เด็กสาวไม่ปล่อยให้คุณแทรก แต่พอรู้แบบนี้แล้ว รุ่นพี่คะ หวายแบตจะหมดแล้ว มิจิรุคว้ามือของคุณไปจับไว้ วันนี้หนูจะสารภาพรักกับรุ่นพี่มาโมรุค่ะ ถ้ารุ่นพี่ยืนยันว่าคิดกับรุ่นพี่มาโมรุแค่เพื่อน ก็กรุณาอย่ามาขวางทางนะคะ โอ้โห นี่มันขอกันซึ่งหน้าเลยนี่ คุณตกใจกับคำพูดของมิจิรุจนแทบประมวลผลไม่ทัน โอ้ถ้าถามใส่คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ก็ไม่รู้จะประมวลผลยังไงมาให้ดีนะเนี่ยคำถามแบบเนี้ย แต่ก็เหมือนหัวใจของคุณถูกบีบจนหายใจไม่ออกอย่างน่าประหลาด พยายามเข้านะ หลังจากนั้นคุณก็จำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ค่อยได้ รู้สึกเหมือนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มารู้สึกตัวอีกทีก็ทำเวรเสร็จเสียแล้ว กลับบ้านดีกว่าไหมนะ คุณพึมพำหลังจากที่บอกลาเพื่อนๆทั้งสาม ในเมื่อเด็กคนนั้นบอกว่าอย่าไปขวางแล้วคุณก็ตกลงไปแล้ว ต้องตัดสินใจแล้วนะ ของเรานี่เราเคยลองเลือกแล้วว่าตัดสินใจกลับบ้าน ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ก็พอมาเลือกอันนี้ก็ประสบความสำเร็จก็อันนี้เลย ในใจคุณเรียกร้องว่ายังไงก็ต้องไปหายูคิคุงให้ได้ คุณตัดสินใจรีบวิ่งไปที่สนามบาสที่ยูคิคุงซ้อมประจำ ขอให้ทันทีเถอะ ขอร้องล่ะอย่าเพิ่ง รุ่นพี่มาโมรุคะ ได้โปรดคบกับหนูเถอะนะคะ อะ รุ่นพี่ ทำไม ริมฝีปากของมิจิรุสั่นเครือ เธอเบิกตากว้างเมื่อเห็นคุณซึ่งมาหยุดอยู่ข้างหลังยูคิพอดี ยูคิจึงหันมา ขอโทษนะคะ เดี๋ยวสิ คุณตัดสินใจหันหลังแล้ววิ่งออกไปทันที คุณวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ราวกับพยายามหนีไปจากความเป็นจริง เฮ้ มือของยูคิคว้าคุณให้หันไปหาเขา คุณหันมา อันนี้ เราตอบข้อนี้นะคะ ทันทีที่เห็นหน้าของคุณยูคิก็เบิกตากว้าง เพราะใบหน้าของคุณเต็มไปด้วยน้ำตา <laughs> ขอโทษนะ ฉันไม่ได้เข้าใจตัวเองด้วยซ้ำว่าทำไมต้องร้องไห้ คุณใช้แขนเสื้อของตัวเองปาดน้ำตาออกอย่างลวกๆ แต่ไม่ว่ายังไงมันก็ไม่ยอมหยุดไหลเสียที แต่ว่าพอเห็นมิจิรุไปสารภาพรักกับนายแบบนั้น อยู่ดีๆในใจมันก็เจ็บแปลกๆ ขอโทษจริงๆนะ ฉันนี่มันขี้แยชะมัด แต่คิดว่าคงไม่เป็นไรแล้วล่ะ นายกลับไปหามิจิรุเถอะ ป่านนี้ ก่อนที่คุณจะทันพูดจบยูคิก็ดึงคุณเข้าไปกอดไว้ คุณเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ยูคิคุง ยีบองเอ้ย แต่เดี๋ยวสิ ทำไมจู่ๆ จะบองก็ให้มันมีขอบเขตบ้างสิ คิดอะไรก็พูดออกมาสิ คิดถึงตัวเองให้มันมากกว่านี้หน่อยได้ไหม ฉันน่ะ ถ้าเป็นเรื่องของเธอละก็มิจิรุหรือใครไม่สนทั้งนั้นล่ะ ว้าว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 รู้สึกว่าเขาจะชอบเราเหมือนกันนะเนี่ย เพราะงั้นไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้น สนใจแค่ฉันได้ไหม น้ำเสียงของยูคิฟังดูตัดพ้อมากกว่าจะเป็นออกคำสั่ง คุณพยักหน้าน้ำตาไหลออกมาเหมือนเขื่อนแตก โห ฉันกลัว กลัวว่าถ้านายตกลงคบกับมิจิรุฉันจะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว กลัวว่าเราจะไม่สนิทกันเหมือนเดิม กลัวว่าเราจะมีคนมาแทรกกลางระหว่างเรา เอ๊ะ เริ่มไม่เหมือนเพื่อนแล้วนะเนี่ย แบบนั้นไม่เอานะ อืม รู้อยู่แล้วล่ะ มือของยูคิลูบหัวของคุณอย่างแผ่วเบา เสียงของยูคิเองก็ช่างฟังดูอ่อนโยน แล้วตอนนี้หัวใจของคุณไม่รู้สึกทรมานอีกแล้ว แต่กลับรู้สึกอบอุ่นเหมือนกับทุกครั้งที่มียูคิอยู่เคียงข้าง เข้าใจแล้วล่ะ ตลอดมา ตลอดมา ฉันชอบยูคิคุงนี่เอง เพิ่งมารู้สึกตัว นี่ หึ ยูกิค่อยๆปล่อยคุณให้เป็นอิสระก่อนฉีกยิ้ม ฉันน่ะไม่มีทางตกลงคบกับเด็กคนนั้นอยู่แล้วล่ะ เพราะอะไรรู้ไหม From the start เอาละค่ะ ตามเนื้อเรื่อง ถ้าเกิดเราไปดูเหตุผลนะคะ ก็เพราะว่าแทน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  สรุปคือที่จริงก็คือ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็มี เกมอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวเกินไปทำให้น่าเบื่อเนาะ งั้นก็ฝากกดติดตามช่อง fahsia Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ